รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้พาบุกโรงงานเลยนะคะ โรงงานที่ว่านี้นั่นก็คือการผลิตกุนเชียงนั่นเองค่ะ จะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นนี่ค่ะ บรรดากุนเชียงต่างๆ ตรงนี้เขามีกระบวนการในการทำอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในพื้นที่ของลายผลิตกุนเชียงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาดูกันว่ากระบวนการทำกุนเชียงออกไปจำหน่ายจนเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีเขามีกระบวนการในการทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของพื้นที่ค่ะพี่หมูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หมูแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐนันท์ภูริเดชานะคะ เป็นเจ้าของกิจการ กุนเชียงหงส์หยกนะคะ ของจังหวัดราชบุรีค่ะ
พูดถูกไหมเขาบอกว่าเป็นแหล่งจำหน่ายและแหล่งผลิตกุนเชียง สินค้า OTOP ของเมืองราชบุรีด้วย
ใช่ค่ะ เป็นของดีของเด่นจังหวัดราชบุรีค่ะ เพราะว่าราชบุรีเป็นเมืองหมูค่ะ
เมืองหมูแล้วก็แปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ใช่
กุนเชียงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าตรงนี้เป็น
ค่ะ
เป็นขั้นตอนของการแพ็คแล้วเนาะพี่หมู
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้คือเป็นขั้นตอนของการบรรจุแล้วค่ะว่าเราลูกค้าจะรับบรรจุแบบไหนแบบถุงละโลถุงละครึ่งหรือแบบสุญญากาศหรือไม่สุญญากาศอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ลูกค้าสั่งแล้วก็เอาสินค้าตัวไหนบ้างซึ่งกุนเชียงเราก็จะมีกุนเชียงหมูกุนเชียงปลาแล้วก็กุนเชียงไก่
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
มีหลากหลายให้เลือก
มีหลากหลายค่ะ
แต่เท้าความกลับไปนิดนึงเลยว่าทำไมเราถึงผลิตตัวกุนเชียงตัวนี้แล้วก็ผลิตมายาวนานขนาดไหนแล้วคะ
ก็ถ้าดั้งเดิมจริงๆเนี่ย30 กว่าปีค่ะตั้งแต่รุ่นคุณแม่
อืม
ค่ะก็คือสมัยก่อนนี้เราส่วนใหญ่ราชบุรีเลี้ยงหมูทีนี้ช่วงที่
ค่ะ
เมื่อสักปีสัก29อะค่ะช่วงนั้นนะหมูแพงมากวัตถุดิบ พวกอาหารเลี้ยงสัตว์เนี่ยแพงมากทีนี้ก็เลยเหมือนขาดทุนนะคะก็เลยบอกว่าเลิกเลี้ยงกันเถอะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่หมูที่เราเลี้ยงอ่ะมันก็มีจำนวนอยู่เนาะก็เลยบอกว่าทำยังไงที่จะแปรรูปมาเป็น
ค่ะ อ่าฮะ
สินค้าเพื่อจะขายได้อีกแบบหนึ่งก็เลยมาตกผลึกที่เป็นกุนเชียง
อ๋อ
เพราะว่ามันอบแห้งแล้วบางทีเนี่ยถ้าตลาดเรายังขายไม่ได้มันก็ยังอยู่ได้แต่ถ้าเป็นอะไรที่เป็นของสด
อ่าค่ะ
เป็นลูกชิ้นเป็นแหนมหรืออะไรเงี้ยถ้าตลาดเราไม่รองรับเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
มันก็จะมาสต็อกอยู่ที่เราก็จะมีปัญหาเพราะว่าเราระบายของไม่ทัน
อ่า ค่ะ
ทีนี้เราก็ได้ บุกจีนนะคะเขาก็มีสูตรกุนเชียงให้เรา
ค่ะ
เราก็เลยพัฒนากันมาต่อมาเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มจากหมูเลยค่ะ
อ่าฮะ
หมูแล้วก็หลังๆลูกค้าอยากทานปลาก็เลยปรับพัฒนามาเป็นกุนเชียงปลากุนเชียงไก่ตามลำดับเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
กี่ปีแล้วคะตอนนี้
ก็30 กว่าปีแล้วค่ะ
30 กว่าปี อันนี้เป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่
ค่ะ รุ่นที่สองค่ะ
รุ่นที่สองแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
กับการทำตัวกุนเชียงอย่างที่พี่หมูบอกมาว่า คือความนิยมหลักส่วนใหญ่เลยคือจะเป็นหมู
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอมาเป็นปลาเป็นไก่เนี่ย เราไปนำวัตถุดิบมาจากที่ไหนอะคะ
ค่ะ คือปลาเนี่ยเราใช้ปลายี่สกค่ะเป็นของดีจังหวัดราชบุรี
อ่า
มันจะมีความเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่คาว
ค่ะ ค่ะ
คือสำหรับคนรักสุขภาพบางทีแบบว่าเออฉันเบื่อที่จะทานหมูละฉันอยากทานปลาบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีทางเลือกให้ลูกค้า
อ่า ค่ะ
ค่ะใช่
แล้วก็ไก่ก็คือทั่วไป
ไก่ใช่ไก่ก็ทั่วไปบางคนเออฉันชอบทานไก่มีกุนเชียงไก่ มานำเสนอก็เขาก็ตอบรับดีค่ะ
อืมถ้าวัดเป็น100%
ใช่ อือฮึ
หมูไก่ปลาอันไหนเปอร์เซ็นต์ประมาณไหนบ้างคะความนิยม
ค่ะ ถ้าหมูเนี่ยน่าจะประมาณสัก 80%ใช่หมูจะเยอะมากค่ะส่วนปลาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก5%
โอ้ อ่าฮะ
ไก่15%
อ๋อเป็นหนักไปทางหมูเยอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นหมู หมูเยอะใช่ใช่ค่ะ
เยอะมากและตอนนี้ก็คือเป็นการแพ็คเป็นไลน์ผลิตเราทำทุกวันไหมคะตรงเนี้ย
ใช่ ทำทุกวันหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือจะมีการแพ็คแบบนี้อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะแพ็คแล้วก็บรรจุถุงละ10
ค่ะ
โล10 โลแล้วก็รถก็ถอยมาก็
รับ
ขึ้น
ขึ้นไปเลย
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตพี่หมูนะคะพาไปดูกระบวนการกว่าจะได้มาเป็นตัวกุนเชียงแบบเนี้ยที่ส่งจำหน่ายเนี่ยค่ะคือเขาจะต้องมีกระบวนการประมาณไหนบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
วันนี้เข้าไลน์ผลิตแต่อาจจะไม่ได้ครบทุกขั้นตอนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีกระบวนการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งกระบวนการนะคะของการทำกุนเชียงพี่หมูคะอันนี้
ค่ะ
ขั้นตอนอะไรเขาเรียกว่าอะไรก่อน
อันนี้เป็นขั้นตอนวัดขนาดค่ะ
ค่ะ
วัดขนาดจับตัวกุนเชียงว่าเราจะเอาขนาดเล็กขนาดสั้นหรือยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะผ่านกระบวนการที่เอาวัตถุดิบมาหั่นบดผสมแล้วก็บรรจุไส้
อืม
ก็คือใส่ในเครื่องบรรจุไส้ก็คือจะใช้ไส้หมูธรรมชาติบรรจุเข้าไปแล้วก็จะออกมาเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
พอจากกระบวนการนั้นเสร็จปุ๊บก็มูฟมาตรงนี้เพื่อที่จะวัดขนาดตามที่เราต้องการพอวัดขนาดเสร็จปุ๊บเราก็ร้อยเชือกอะค่ะร้อยเชือกตาม
ค่ะ อ่าฮะ
เขาเรียกอะไรนะตามข้อที่เราแบ่งเอาไว้
อ่า ค่ะ
พอวัดขนาดเสร็จปุ๊บเราก็ไปฝั่งนู้นก็คือจะไป ตกแต่งตัวให้มันดูสวยกลมกลึงอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะเข้าตู้อบ
อ๋อ
ตู้อบ อบแห้งหนึ่งคืน
ค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นเราถึงจะเอาตู้ที่เขาอบเซตตัวแล้วแหละเซตตัวแล้วปุ๊บเอามาตัดแต่งเพื่อที่จะ
ค่ะ
เข้าตู้อบแห้งอีกประมาณ 5-6 วัน
โอ
ก้ระบวนการนี้ก็ประมาณ1สัปดาห์ค่ะกว่าจะได้กุนเชียงออกมา
ค่ะแต่อย่างที่พี่หมูบอกอันนี้เป็นไส้ธรรมชาติ
ใช่ ใช่ค่ะไส้หมูธรรมชาติ
เราต้องเอาเขามาทำความสะอาดหรือว่ามีกระบวนการยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ ก็นำไส้มาแล้วก็มาแช่น้ำเพื่อให้เกลือที่เขาหมักมาเนี่ย
ค่ะ
มันหลุดออก
ค่ะ
แล้วก็มาล้างทำความสะอาดจนเกลี้ยงเสร็จปุ๊บก็คือเอามาบรรจุ ในเครื่องบรรจุไส้ซึ่งเดี๋ยวน้องเขาจะสาธิตให้ดูอะค่ะค่ะ
อ่า ค่ะ อันนี้มันมีปัญหาไหมคะว่ากรณีไส้ขาดหรือว่าอะไรเพราะเนี่ยจะเห็นเป็นแบบเส้นยาวมากเราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงคะ
คือส่วนใหญ่เราจะเลือกซัพพลายเออร์ที่เขาส่งเราอะค่ะว่าคือขอให้คัด ตัววัตถุดิบที่ดีคือเราจะได้ไม่เจอปัญหานี้แต่ถ้าสมมุติว่าแจ็คพอตเจอที่แบบไม่ดีก็คือตีคืนเข้าไปไม่ใช้แต่ถ้าสมมุติว่าบางช่วงมันอาจจะมีขาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยน้องคนที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะมีความชำนาญเขาก็จะตัดช่วงนั้นออกแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ค่ะ อ่า อ๋อ
ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่หมูบอกอันเนี้ยคือเราก็วัดขนาดแล้วก็ตัดแต่งเขาเรียกว่านะแต่งเขาให้สวย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้อยเชือก
ร้อยเชือกก่อนแล้วก็ค่อยไปตกแต่งตัวให้กลมกลึงแล้วค่อยเอาตู้เข้าตู้อบเลยค่ะ
คือเราจำเป็นต้องแต่งตกแต่งตัวเขาก่อนเหรอคะแล้วถ้าเกิดเราใส่เข้าไปเลยได้ไหม
มันตัวมันจะไม่สวยค่ะมันจะเบี้ยวๆบูดๆคือตัวมันจะไม่กลมกลึงตรงนี้น้องเขาก็
อ๋อ
จับให้มันกลมแล้วระดับหนึ่งแต่ต้องมีอีกขั้นตอนหนึ่งเพื่อที่จะไปตกแต่งให้มันกลมกลึงสม่ำเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้ไม่ใช่แค่รสชาติเนาะ
ใช่ใช่ขั้นตอน
รูปลักษณ์ก็ต้องสำคัญ
จะยุ่งยากนิดนึงใช่ค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้เข้าตู้อบต้องมีสองรอบ
ค่ะ ใช่
รอบแรก
รอบแรกเขาเรียกว่าเข้าตู้อบสด
ค่ะ
คืนหนึ่งเพื่อให้เขาเซ็ตตัวตอนนี้เขายังนุ่มๆนิ่มๆอยู่ใช่ไหมคะเราก็เข้าตู้เพื่อเร่งไฟก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงเพื่อที่จะให้ตัวกุนเชียงมันเซ็ตตัว
อ่าค่ะ ค่ะ อ่า
มันจะเป็นตัวพอเราแต่งเขาแล้วใช่ไหมคะเป็นตัวกลมๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเซ็ตตัวอยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
แล้วพอวันรุ่งขึ้นเราถึงเอาเขาออกมาเพื่อตัดแต่งไส้บางที่เนี่ยอย่างตัวเนี้ยค่ะเขาจะมีเศษไส้อย่างเงี้ยเราก็จะตัดออก
อ่า อ่า
อ่าใช่ปลายไส้เนี่ยก็จะตัดออก
แล้ว ก็อีก5 วัน
ถึง5 วัน
ถึงจะเป็นอย่างที่แพ็คที่เราชมกันเมื่อสักครู่นี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวขั้นตอนตรงนี้แล้วก็ไปดูการเข้าไส้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะว่าจะมีกระบวนการทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มาอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก็คือเรียกว่าการเข้าไส้ถูกไหม
เข้าไส้ค่ะ
แต่ที่เห็นเรียงๆอยู่นี่คือ
หมักไว้แล้วใช่เตรียมที่จะเข้าไส้ค่ะ
ที่หมักไว้แล้วใช่ไหมคะ พี่หมูอธิบายขั้นตอนนี้ให้ฟังเลยค่ะว่าจะต้องทำประมาณไหนยังไงบ้าง
อ๋อก็คือหลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะเอาตัววัตถุดิบที่ผสมแล้วเนี่ยมาใส่กระบะตัวนี้นะคะแล้วก็เข้าใส่ในเครื่องบรรจุไส้นะคะเขาเรียกว่าเข้าไส้ตรงนี้ค่ะก็จะใช้ไส้หมูธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าไส้ยาวเนี่ยก็ความยาวก็อาจจะประมาณสัก10 เมตร15 เมตรคือมันก็จะยาวเลยค่ะคือแบบน้องเขาก็จะใส่จนกว่าจะหมดไส้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไส้กลางก็อยู่ที่ประมาณ3-5 เมตร
อืม
ทีนี้แล้วอยู่ที่ว่าเราทำกุนเชียงแบบไหนบางทีถ้าทำตัวสั้นอาจจะต้องใช้ไส้กลางความสั้นมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
ใช้ทำตัวยาวเนี่ยก็ใช้ไส้ยาวไปเลยประมาณ 10-15 เมตร
อืม ก็คือต้องแยกขนาดของไส้ด้วยความยาวของแต่ละไส้ด้วยก็จะทำแบบนี้นะคะคือเข้าเครื่องแล้วก็จะมาเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็จะไปวัดไซส์
ใช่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 ค่ะ ค่ะ ใช่ไปจับวัดขนาดใช่
จับไซส์ เหมือนที่เราดูกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเราดูกระบวนการในการเข้าไส้ตรงนี้นะคะแล้วก็ที่เนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่ตัวแพ็คที่เราเห็นอย่างตอนแรกเขามีเป็นแบบเขาเรียกว่าพรีเมียมด้วยได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ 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 สุญญากาศ ใช่ค่ะพรีเมียมค่ะ
เป็นพรีเมียมเป็นสุญญากาศนะคะเราจะไปดูกันว่ามันเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วมันจะมีความพรีเมียมยังไงบ้างนะคะที่สำคัญใครที่อยากจะลองซื้อไปชิมทอดบ้านไหนก็ไม่ทุกบ้าน
ค่ะ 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 <laughs>
<laughs> คือมีกระบวนการทอดยังไงบ้างมีข้อแนะนำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ อย่างที่พี่หมูบอกว่าเริ่มแรกนี่ต้องไปเข้าตู้อบก่อน1วัน
ใช่ค่ะ1คืน
1คืน พอมาโซนนี้อีกกี่วันนะคะ
ใช่ 5-6 วันค่ะ
5-6 วันนะคะเรามาดูข้างในกันดีกว่าหน้าตา
ใช่
5-6 วันเนี่ยจะเป็นประมาณไหนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
โอ้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย
มานี้นะคะคือ
1ตู้นี่คือ
ประมาณ400กิโลค่ะฝั่งนู้นก็400ฝั่งนู้น400
400 กิโล
ใช่ค่ะ
5 วัน อุณหภูมิต้องเท่าไหร่คะพี่
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณมาช่วงวันที่2อันนี้เป็นคืนแรกใช่ไหมคะพอคืนที่2เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก70ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และอุณหภูมิเนี่ยตู้อัตโนมัติเขาก็จะค่อยปรับ คือเราเซตเอาไว้ไงคะค่อยๆลดอุณหภูมิลงค่อยๆลงเพราะว่าพอเขาเริ่มแห้งเริ่มที่จะออกจำหน่ายได้แล้วอุณหภูมิก็จะเริ่มเบาลงละอาจจะเหลือที่ประมาณสัก50
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เศษๆอะไรเงี้ยพอให้เขาอุ่นๆ
ค่ะ อือฮึ
แค่นั้นเองแล้วพอจบครบวันที่ครบกำหนดแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยไปแพ็คแต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องใช้พัดลมเป่าให้เขาเย็นก่อน
อือฮึ
พอเย็นอุณหภูมิปกติแล้วก็เข้าแพ็คในถุงได้เลยใช่
ค่ะแต่เราจะเห็นอย่างที่อยู่นี้ก็คือจะเป็นไม้
ใช่ค่ะ
คือจะเห็นทั้งกระบวนการที่เราถ่ายทำมาก็จะมีไม้ที่ว่าอะไรนะเป็นที่แขวนกุนเชียงมันต้องเป็นไม้อะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะราวแขวน อันนี้เราใช้ไม้ไผ่ค่ะไม้ไผ่แล้วก็มาเหลา กลมกลึงอะค่ะไม่ให้เขามีเสี้ยนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
ก็ถือแล้วก็มาล้างทำความสะอาดผึ่งให้แห้งแห้งเสร็จก็คือถึงเอามาใช้งานได้
ค่ะมันมีผลไหมคะกับการที่เราอบกับเขาหลายๆรอบหลายๆครั้ง
ใช่ คือตัวนี้เขาจะไม่มีผลอะไรเพราะว่ามันเป็นเหมือนธรรมชาติอะค่ะ
อือหือ
คืออย่างบางที่อย่าง ไส้กรอกเมืองนอกเขาก็ยังใช้ลมควันเนาะแต่ทีเนี้ยคือเราอะไม่ได้ใช้ลมควันแต่ว่าเราใช้
ค่ะ อ่าฮะ
ทรัพยากรในท้องถิ่นที่เรามีอยู่เนี่ยใช้
ค่ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราทำมาตั้งแต่30กว่าปีอะค่ะเราก็จะใช้แบบนี้แล้วก็คืออายุการใช้งานเขานานมากเลยค่ะประมาณ 2-3 ปีเราก็ต้องมาเปลี่ยนทีนึง
อือหือ
ใช่ก็ใช้รุ่นใหม่เข้ามาทำตรงนี้ใหม่ก็แข็งแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ก็จะเห็นได้ว่าที่เราถ่ายทำนะคะจะเรียงกันประมาณโอ้โหกี่ตู้ได้ขอแอบดูตัวเลข 22 ตู้ตรงนี้นะคะตู้อบที่มีการอบอยู่ตลอดเลย
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ก็คือไล่เรียงวันกันแหละก็คือแน่นอนก็คือมีออเดอร์ให้กับลูกค้าตลอดนะคะในส่วนของการทำตรงนี้ค่ะแต่ละไม้เนี่ยเราต้องวัดน้ำหนักไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ คือจะนับพวงเอาค่ะก็ประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ10กิโลค่ะ
ว่าเราจะเข้าไปเท่าไหร่ 10 กิโล
ใช่
ต่อไม้เหรอ
ต่อไม้ที่เห็นน้องเขาถือไปเนี่ยคือ10โลผู้ชายแข็งแรงหน่อยก็จะอาจจะ
อ่าอ่าอ่า
2-3ไม้แล้วแล้วแบบแบกไปอะค่ะเพื่อไปแพ็คอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะอย่างที่พี่หมูบอกว่าเวลาที่เราจะทำตัวกุนเชียงเนี่ยเราใช้การอบและนับวันเนาะแล้วก็นับอุณหภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเราสามารถดูได้ไหมคะว่าอันเนี้ยโอเคละ เราสามารถสังเกตได้ไหม
ได้ค่ะคือแต่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะดู จำนวนวันละแต่บางครั้งอ่ะถึงจะครบจำนวนวันแต่บางทีอ่ะแก๊สอาจจะดับช่วงกลางคืนแล้วเราไม่รู้หรืออะไรเงี้ยความแห้งความอะไรเนี่ยอาจจะขยับไปนิดนึงเราก็ใช้สัมผัสเอา
อ่าฮะ ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่าใช้มือสัมผัสเอาแห้งแล้วอันนี้ใช้ได้แต่บางทีถึงกำหนดเขาอาจจะไม่แห้งอาจจะต้องอบต่ออีกสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่
ก็คือสามารถใช้การสัมผัส
ใช่ใช่ใช่
ได้ด้วยความจริงกุนเชียงเนี่ยรสชาติเขาต้องเป็นประมาณไหน
ก็จะออกเค็มหวานกลมกล่อมนิดนึงแต่บางพื้นที่เขาอาจจะชอบแบบชอบหวานนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเราเนี่ยจะไม่ได้หวานนำ
ค่ะ ค่ะ
ใช่จะออกเค็มนิดนึงหวานนิดนึงคือ ทานได้อะค่ะทานเล่นๆได้ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ และสีก็คือจะเป็นประมาณนี้ ออกแบบสวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการขั้นตอนอื่นก่อนดีกว่าเมื่อกี้เห็นพี่เขายกไปแล้วเดี๋ยวไปดูที่เขาไปผึ่งเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าอากาศเขาถ่ายเทละแล้วก็ไปรอขั้นตอนการแพ็คและที่สำคัญบอกว่ามีพรีเมียมด้วยเดี๋ยวจะไปดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหนกันค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
มาถึงขั้นตอนการนี้นะคะก็เป็นการแพ็คสูญญากาศแต่ก่อนที่จะแพ็คพี่หมูคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นพรีเมียมตรงนี้
คือรุ่นนี้จะเป็นกุนเชียงหมูมันน้อย ค่ะก็คือสำหรับคนที่แบบชอบทานมันนิดหน่อยพออะไรเงี้ยแต่เน้นเนื้อ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็จะเป็นกุนเชียงเกรดพรีเมียมของเราเกรด A อะค่ะซึ่งเราก็จะจากที่เราดูในตู้เมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะที่เขาจะร้อยเชือกอะค่ะแต่อันนี้ก็จะเป็นเชือกเขียวนะเมื่อกี้เราดูเป็นเชือกแดงตัวนี้ก็คือเป็นเกรด
ค่ะ อ่า อ่า
A มันน้อย
ค่ะ
ตัวนี้เราก็มาเข้าสู่กระบวนการที่เราจะใส่ถุงแวคคัมเพื่อที่จะยืดอายุเขาเพราะว่าจะเหมาะสำหรับร้านของฝากหรือร้านหรือนำไปฝากคนที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะแพ็กเกจก็จะสวยนิดนึงก็คือเหมือนกับว่าเราสูญญากาศแล้วเขาจะเก็บได้ประมาณ4
ค่ะ อ่า ค่ะ
เดือนอุณหภูมิปกติเลยนะคะคือไม่ต้องเข้าตู้เย็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติลูกค้าซื้อไปแล้วเข้าตู้เย็นเนี่ยก็จะได้ประมาณ6
อ่าค่ะ ค่ะ
เดือน
อ่า
โดยที่ไม่ต้องพึ่งสารกันบูดไม่มีดินประสิวเลยค่ะของเรารับรองไม่ได้ใส่เลยใช่เพราะเราใช้กรรมวิธีในการอบแห้งประมาณ1
อืม ค่ะ
สัปดาห์กว่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้
โอ้
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวหมู
เป็นหมูค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือพรีเมียมเรามีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งปลา
ใช่ค่ะ
มีให้เลือกนะคะแบบไหนก็สนใจแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกได้
มีให้เลือกใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะพี่เขาก็จะอันนี้คือแห้งแล้ว
แห้งแล้วค่ะ
แห้งแล้วช่างแล้วแล้วก็จะ
อันนี้ก็คือจะมาชั่งกิโลใส่แพ็คแล้วก็ไปเข้าเครื่องสุญญากาศ
อันนั้นนี่นะคะเข้าเครื่องสูญญากาศซึ่งที่เนี่ยเรามีทั้งเป็นไซส์แบบ
อ่า ค่ะ
เขาเรียกกี่กิโลนะถ้าไซส์นี้
ไซส์นี้10 กิโลค่ะ
10 กิโล อันนี้คือ
ค่ะ
10 กิโล ถ้าเกิดตามร้านค้าหรือจะไปจำหน่ายก็คือเป็นไซส์นี้
ใช่
10 กิโล
ไซส์นี้ค่ะใช่
แล้วก็เป็นถุงเล็กๆก็มีเป็นกิโลก็มี
ใช่ค่ะ ครึ่งกิโล1 กิโลค่ะ
มีแบบเป็นท่อนเล็กก็มี
ท่อนเล็กก็มี
ยาวก็มีแล้วก็จะมีพรีเมียมก็มี
ยาวก็มี ใช่ใช่มีหลายไซส์หลายกลุ่มค่ะ
บ้านนี้มีเยอะมาก
มีเยอะมากค่ะ
นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าในแต่ละแผนกเนี่ยก็จะมี เจ้าหน้าที่นี่ที่ทำงานค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วมีกี่ท่านคะตรงนี้
ค่ะ 40ประมาณ40กว่าท่านค่ะ
เป็นประชากรในละแวกใกล้เคียงยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่ค่ะบางทีมาเป็นครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อ
แม่แม่แล้วก็ พ่อเป็นคนขับรถแม่ก็มาอยู่ในโรงงานเอาลูกลูกโตเป็นสาวลูกก็มาช่วยทำอะไรเงี้ยบางทีเป็นครอบครัวเลยค่ะเพราะว่าเราจะอยู่กันเหมือนครอบครัว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ในส่วนของการจำหน่ายต่างๆเนี่ยเราผลิตทุกวันไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็จะผลิตจันทร์ถึงเสาร์ค่ะวันอาทิตย์หยุดค่ะ
แต่พอมาช่วงใน เศรษฐกิจแต่ละช่วงเนี่ยค่ะอย่างต้นทุนของการผลิต
ค่ะ
หมูราคาสูงมาก
ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะไก่สูงหมูสูงปลาสูงเราทำยังไงคะ
เราก็บางทีเราก็ต้องขออนุญาตปรับราคาลูกค้าแต่ว่าไม่ได้โดดไปมากเพราะว่าเอาที่ว่าลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้และลูกน้องมีงานทำเราก็พอใจแล้วค่ะรอที่ช่วงจังหวะที่ว่าพอหมูที่จะ
ค่ะ
ปรับราคาลดลงช่วงนั้นอาจจะมีกำไรมากขึ้นมานิดนึงก็คือค่อยไปหวังเอาช่วงนั้นแล้วกันแต่ช่วงนี้เราเอาต้องเลี้ยงพนักงานให้อยู่รอดกันทุกคนนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่
ก็เรียกว่าอยู่ใน ระดับของที่พึ่งพากัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้นั่นเองสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาที่นี่แบบรายการเราเปิดให้เป็นแบบองค์ความรู้ให้กับน้องๆหรือว่าเยาวชนด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
เปิดยังไงบ้างคะเปิดทุกวันไหมเราสามารถติดต่อมาได้ยังไงบ้าง
อ๋อเป็นครั้งคราวไปค่ะถ้าบางช่วงเราต้องเร่งผลิตอันนี้อาจจะไม่สะดวกแต่ว่าติดต่อเราบอกเราเนิ่นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ปรึกษากันนะคะว่าช่วงไหนได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ค่ะ หากถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะสั่งซื้อสินค้า
ค่ะ
ช่องทางในการติดต่อ
ค่ะ
มีช่องทางในการติดต่อยังไงบ้างคะ
ของเราก็จะมีเพจนะคะกุนเชียงหงส์หยกราชบุรีนะคะแล้วก็ มี เบอร์มือถือบอกได้เลยใช่ไหมคะ 0631979828ค่ะ
ค่ะบอกได้เลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใน Shopee Lazada ในเพจของไปรษณีย์ไทยแล้วก็ที่เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยเกือบจะทุกสาขาค่ะลองสอบถามดูนะคะเพราะว่าเขาจะ ช่วยเหลือสนับสนุนสินค้าชุมชนซึ่งเราก็เติบโตจากตรงนี้ได้ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็มีในส่วนของ
อ่า
Biz Club นะคะวันนี้ใส่ฟอร์มของ Biz Club
ค่ะ
นะคะ เป็นเครือข่ายธุรกิจ Biz Club
ค่ะ
มีของทุกจังหวัดเลยค่ะแต่ของเราเป็นของราชบุรีนะคะก็ช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการในการที่จะเติบโตค่ะทำธุรกิจพึ่งพากัน เนี่ยค่ะก็หลายๆองค์กรทั้งคณาจารย์อีกหลายท่านอีกหลายมหาวิทยาลัยที่ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะก็ทำให้เราได้เติบโตก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าการจะจำหน่ายสินค้านะคะหวังเพียงกำไรอย่างเดียวไม่ได้เนาะก็ต้องหวังพึ่งพากันด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือคุณภาพของสินค้าก็ต้องยังคงไว้แล้วก็พัฒนาต่อไปวันนี้ขอบคุณพี่หมูเป็นอย่างสูงเลยที่พามา
ค่ะ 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 ค่ะ
เรียกว่าเยี่ยมโรงงานเลยละกันเนาะกับโรงงานผลิตกุนเชียงของหงหยกที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ โอกาสหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ